ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมา ดัดแปลงครับดัดแปลงพัดลมสิบสองโวลต์นะครับตัวนี้ ครับตัวนี้เป็นพัดลมสิบสองโวลต์ ครับ นี่ก็ ดูดูที่ตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวเก่านะครับตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ยังอันตรายมากนะครับตัวนี้ตัวที่ยังไม่ดัดแปลงครับตรงนี้เขาจะมีช่องโหว่นะครับอันนี้ถ้ามือไปถูกอันตรายนะครับ ครับ นี่สมมติว่าเรามือเราไปจับนะครับหัวอันตรายมากเนี่ย พัดลมมันจะโดนมือเราได้นะครับ ครับโอเคครับ แต่ตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าพัดลมแบบหนีบนะครับทั้งสองตัวที่ผมไม่ให้มาดูนะครับ อันนี้ผมทำแล้วครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับนะครับ อันนี้มือไม่ต้องกลัวผมผมใส่ตะแกรงแล้วครับตะแกรง เพื่อป้องกันอันตรายครับนี่ก็คือเป็นพัดลมสิบสองโวลต์ครับ โอเคครับผมจะทำให้เป็นพัดลม จาก พัดลม ที่ใช้หนีบนะครับ เนี่ยการใช้งานไม่ค่อยสะดวกครับ เวลาหนีบครับเนี่ย อันมันอาจจะ สะดวกตอนที่ว่าบางที่ที่ เขามีเครื่องหนีบครับอันนี้ก็หนีบไปหนีบมายางนี่หลุดนะครับเนี่ยครับ ไม่สะดวกครับ แต่อันนี้ผมก็ จะดัดแปลงจากพัดลมที่หนีบเนี่ยเอามาพอดีผมถอดถอดตัวนี้ออกไปแล้วครับพัดลมที่หนีบเนี่ย ผมถอดออกไปแล้วนะครับ ผมก็จะมากรอบประกอบให้เป็นพัดลม ตั้งพื้นตั้งโต๊ะนะครับ โดยใช้ไม้ที่ผมได้ทำเสร็จแล้วนะครับ ทำเสร็จไปแล้ว อันนี้ ครับ นี่ผมก็จะประกอบนะครับประกอบไม้ชิ้นนี้ บางครั้งวิดีโออาจจะหลุดไปบ้างนะครับเพราะว่า ใช้ขาตั้งกล้องนะครับท่านผู้ชม ก็ต้อง ทำกัน ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับอันนี้ผมก็จะขันน็อตตรงนี้จะมีน็อตสองตัวนะครับอันนี้ไม้ผมได้ตัดตัด ตัดไปแล้วครับตัดเพื่อ เป็นส่วนประกอบ ในการนำพัดลมมา ตั้งโต๊ะหรือตั้งพื้นนะครับ คือเราจะยกไปไหนก็ได้ครับสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้อง ทำเป็นที่หนีบนะครับ ที่หนีบเราบางครั้งเราหาที่หนีบยากนะครับ แต่ถ้าเราทำแบบนี้เราไปวางที่ไหนก็ได้ครับ เราไปวางยกไปวางที่ไหนก็ได้ คือสะดวกสบาย ไม่ต้องลำบากครับ ครับโอเคครับวันนี้ผมประกอบชุดขาตั้งเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็นำมาพัดลมมาใส่ได้ได้เลยนะครับ ใส่ตัวนี้ครับปั๊บเข้าไปครับ นี่ผมได้ทำการเจาะเจาะรูไว้แล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านซื้อพัดลมตัวนี้รุ่นนี้มา ครับ ท่านก็มีไอเดียนะครับ จัดการดัด ดัดแปลงได้เลยนะครับ ดัดแปลงได้เลย โอเคครับ ตัวนี้ผมขันน็อต โอเคครับ ตัวนี้ขันน็อตเสร็จนะครับ พอเสร็จแล้วผมจะทดลองดูนะครับ โอเคครับหมุนครับ เราจับอย่างเงี้ยสะดวกสบายครับ ไม่ต้องกลัวครับ จับที่ขายกไปไหนก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโค่นครับ อันนี้ฐานแน่นอยู่แล้วครับ แต่รุ่นนี้เขาจะมีระบบสายนะครับ โอเคนะครับ สายได้ครับนี่ครับ ถือว่าสายได้เลยนะครับ คือสะดวกสบาย แล้วก็ปิด เราปรับมุมได้ครับ จะให้เงย นะครับ หรืองุ้มลงมาครับ ได้ได้ทั้งนั้นครับ ครับ นี่ครับ โอเคเลย อย่างไร เมื่อมาชมวิดีโอของผมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ